เอาละครับ และแน่นอนว่าถ้าหากว่าใครต้องการจะเติมเกม ผมก็ขอมาแนะนำดังนี้ ร้าน OverTopup ผมเองใช้บริการอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว สะดวกรวดเร็วปลอดภัย Ragnarok Origin ถูกกว่าเติมเอง ทักไปเลยครับ ตอนนี้มีส่วนลดอยู่ ถ้าหากว่ามาจากผมลองขอส่วนลดดู ใครสนใจติดต่อลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน จัดไปครับ เอาละครับ สวัสดีทุกคนครับ พวกผมซีลอตและเอ่อ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ก็มีคนสอบถามมา แล้วก็มีคนสงสัยว่าเลเวลหลัง หกสิบ หรือเลเวลเยอะๆเนี่ย เรายังจะสามารถใช้สายกับดักฟาร์มได้อยู่หรือเปล่านะครับ แน่นอน ผมยังไม่เคยพูดเรื่องฟาร์มเลย เวลาผมฟาร์มเนี่ยยังต้องบอกเลยว่าใช้สายกับดักเหมือนเดิมนะครับ บนหน้าจอทุกคนจะเห็นว่าเออผม bomb ใส่ใช้ Claymore Trap เนี่ย bomb ใส่แมนติสเห็นไหมครับ นะครับ มันเป็นไปกระจุกโอเคเนี่ย bomb ใส่ทีเดียวตายนะครับ ซึ่งเลือดแมนติสเนี่ยเป็นมอนเลเวลเจ็ดสิบนะ ห่างกับผมสิบเลเวล ตอนแรกผมฟาร์มเนี่ยหกสิบแต่พอมาอัดคลิปนี้เห็นไหมเลเวลผมเพิ่งอัพมาติดเดียวเอง นะเลเวลผมเพิ่งอัพมาเลยที่เห็นนะครับ ก็คือ จริงๆมาฟาร์มเนี่ยหกสิบเพราะว่าอะไรถึงจะฟาร์มได้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับแมนติสเนี่ย เป็นธาตุดินนะซึ่งแพ้ไฟ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเลือดเนี่ยมีอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน แต่ผมเนี่ยวางระเบิดใส่แมนติสเนี่ย ไปถึง หกหมื่นสามพัน เลย แน่นอนว่าผมไม่ได้อัพซีเรียสมากด้วย ผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้มาแนะนำให้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้มานั่งวัดเป๊ะว่าเอ้ยต้อง DEX เท่านี้ต้อง INT เท่านี้ รู้แค่ว่าอัพ INT ไปตอนแรกนะหกสิบกว่า เพราะว่าเล่นสายเบิ้ลตอนเป็นเด็กนะครับ ตอนทันเด็ก แล้วก็มาอัด INT ห้าสิบกว่า เพียงแค่นี้ ก็สามารถ bomb แมนติสได้ได้ เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไร เรามาดูกันก่อน ปัจจัยแรกนะครับอ่ะมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ปัจจัยแรกที่เราจะฟาร์มได้เร็วและ bomb ได้ตาย ก็ต้องอัพ Claymore Trap ให้เต็ม แมนติสเป็นธาตุดิน แพ้ไฟ เราอย่าลืมอัพ Claymore Trap นะครับ อัพให้เต็มแล้วก็เรียกว่า จะได้ bomb ธาตุดินเราใช้ skill นี้นะครับ ส่วนส่วน status ผมเปิดให้ดูแล้วไม่อยากไปซีเรียสอะไรมาก อัพ DEX ห้าสิบ INT หกสิบก็ได้ แล้วแต่อัพตามสะดวกอัพกะกะเอา เพราะว่ายังไงยังต้องเปลี่ยนสายไปเป็นสายอื่นอยู่แล้วเวลาสู้นะครับ อันนี้เขาเรียกสายฟาร์ม อันนี้พอสองอย่างเสร็จปุ๊บ ยาต้องกินไหม อาจจะเห็นว่าผมไม่ได้กินยาเลยนะครับมี buff กิลนิดหน่อย ผมไม่ได้กินยาเลย แปลว่าบิวนี้ทุกคนใครก็สามารถไปทำได้แน่นอน อ่ะต่อไปเป็นเรื่องของของ ของผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเพื่อสาย trap เห็นไหมครับ คือผมใส่เนี่ยเซต เอช พี หมวกผมก็ใส่อ๋อมีอินหนุ่มตรงยูโรแต่ผมไม่ผมไม่มีการ์ดไงถูกไหมผมไม่มีการ์ดผมใส่อะไรได้ก็ใส่ แล้วก็อันนี้เป็นกอบบินนะกอบบินนี่เปิดได้จากการสุ่มเอ่อเนี่ยครับ Mystery Shop นะครับในนี้มันจะมีให้ใช้เอ่อ หนึ่งพัน เพชรเวลาสุ่มไปเรื่อยๆต่อวันนะครับ แต่ว่ามันก็สุ่มได้วันหนึ่งจำกัด เออฟุกได้กอบบินมา ส่วนการ์ดก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรครับ การ์ดผมใส่เอบวกเอจีนะ เสื้อออฟแมวก็ไม่เกี่ยวกับสายนี้อยู่แล้ว ไม่เกี่ยวไม่ไม่อัพสายอินเลย ส่วนธนูเนี่ยผมใส่เป็นทางฝั่งของ เอ่อไฮด้าด้วยซ้ำนะไฮด้าปลอมที่แลกจากในกิลมา แต่มีวูฟซึ่งก็ crit damage ก็ไม่ได้เกี่ยวมาก อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมระเบิดอยู่ประมาณเท่าไหร่ หกหมื่นสี่ หกหมื่นสาม ใช่ไหมแต่เนี่ยถ้าหากว่าใครมีการ์ดกอบบินนะครับ ลองใส่ดู นะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่การ์ดด้วยนะ ผมแบบว่า อ่ะ ใส่การ์ดกอบบินไปโอ้เข้าไปหกหมื่นห้าเลยทีนี้ นะครับ ก็ ไอ ถามว่าจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้จำเป็นมากนะเพราะว่าผม ผมว่ามัน เอ่อแมนติสเนี่ยนะ แมนติสเนี่ยมันเป็นแมลงใช่ไหมมันเป็นแมลงไม่ได้เกี่ยวกัน ไอเนี้ยมันตีเฉพาะกึ่งสัตว์ แต่ทีเนี้ย อันต่อไปที่จะมีผลมากๆเนี่ยจะเปิดให้ดูนะครับ การ์ดผมจะใส่ออกอาร์เชอร์เหมือนสายตีเลย ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยของนะ อันนี้โยโย่บวกจิก็ไม่เกี่ยวนะครับ เสื้อคลุมบวก luck ก็ไม่เกี่ยว รองเท้าบวกจิบวก luck ก็ไม่เกี่ยว ให้ดูว่าของไม่เกี่ยวเลย เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่นี่ครับ สิ่งนี้ครับ คลิปก่อนที่ผมลงไปเป็นสายยิงเร็วเนี่ย เฟืองอีกแบบหนึ่ง แต่อันนี้ เป็นสาย trap ล้วน ผมเปิดได้เฟืองทองนะครับ trap level หก ก็ใส่ไปนะครับ มันจะทำ damage แรง ส่วนเฟืองที่สองที่ใส่ก็คือเฟืองสีม่วงที่บวกอันแรกสำคัญมาก อันที่สองแค่โบนัส หาอันแรกให้ได้ ภาษาอังกฤษชื่อว่า Mana Lens Reversal นะครับ ซึ่ง damage จะเพิ่มขึ้นตามระยะการไล่ ไล่ยิ่งใกล้ยิ่งทำ damage ได้แรงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ยิ่งใกล้สุด skill ประเภทเช่น trap ไฟ wall คำนวณระยะห่างจากตำแหน่งที่วาง อ่า มาดู ผมวางตรงไหน ผมวางใกล้มาก ถ้าผมอยากแรงอีก ผมเดินเข้าไปหาอีกเนี่ย เห็นไหม ไอตัวหน้าสุดโดนแรงสุด ไอตัวไกล เนี่ยเดี๋ยวดูดูดู วางแบบชิดเท้า ได้หกหมื่นสี่ วางแบบไกลหน่อย ได้หกหมื่นหนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็บอกเลยว่า ทุกคนก็วางแท็บให้ยิ่งใกล้ยิ่งดีนะ นี่ก็คือแล้วแต่ แต่อันนี้มันมันไกลไปมอนมันไม่มาตีอะเหยียบเข้าไปหาหน่อย นะครับ อ่า แบบนี้ยืนชิดมอนอย่างนี้เลยก็ได้ถ้าใครถึกพอ นะ เนี่ยครับ ยิ่งชิดยิ่งแรงเห็นไหมฮะ อันนี้คือตามแต่สะดวกนะ แต่ประเด็นคือต้องมีอันนี้ แล้วก็ Trap Boost มีแค่สองอันนี้พอ นะครับ ส่วนอันนี้ผมก็มีเลเวลหกสิบมันก็ได้ช่องเปิดมา ผมก็เลยใส่อะไรมันเต็มๆนะครับ ถ้าผมเลือดน้อยผมอึดนี่ผมก็ไม่ได้จำเป็นอยู่แล้ว แต่ผมเห็นมันมี Focus Mind Effect บวก Dex นะบวกความแกร่ง แต่ถามว่าไม่ใส่ได้ไหม ก็ได้นะ เพราะมันไอ้สองอันนั้นมันบวกเยอะแต่ผมถอดออกก็ยังแรงอยู่ดี มันไม่ได้เกี่ยวอะไร ผมใส่เพราะว่ามันช่องมันว่างนะครับ แต่ถ้าหากว่าบางคนแบบ เอ้ยผมมีสองอันนี้เลเวลน้อยครับพี่ อาจจะมี trap แค่เลเวลสาม เรามาดูซิว่าใส่อะไรเพิ่มได้นะ ก็ Attack ก็ได้ นะ หรือจะเป็น Int นะ Magic Attack ได้เหมือนกัน นะเราก็มาหาดู อ่า Hunter Lure นี่มันจะตีพวกแมลงแรงขึ้น อันนี้ก็ได้นะนะเราไปหา Hunter Lure เราก็ดูอยู่ที่ว่าตัวที่เราฟาร์มเนี่ยมันฟาร์มอะไรนะครับ ฟาร์มอะไร Hunter Lure Level สองดีไหม บวก หกเปอร์เซ็นต์ อ่ะลองใส่ดู Hunter Lure เนี่ยมันบวกตีแมลงด้วย อ่ะเมื่อกี้ damage แทบไม่ต่างใช่ไหม ใส่ Hunter Lure เข้าไป ดูซิ ปึ๊บ หกหมื่นหก หกหมื่นเจ็ดเลย แรงเวอร์แรงเหลือๆ แรงล้นๆ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ใช่ไหม แรงเหลือๆ แปลว่าผมไม่ต้องใส่แล้ว แต่ท่านผู้ชมสามารถใส่ได้ตามสะดวกนะครับ แรงล้นไปเลย ไม่ต้องอัพ status เป๊ะมาก ไม่ต้องใส่ของอะไรเลยด้วยซ้ำสำหรับสาย trap นะ เพราะแรงมันล้นเหลือไปเป็นจะหมื่นๆอยู่แล้ว ไปใส่อะไรเล่นยังได้เลย นะ ผมก็ไปใส่ Healing Effect เนี่ย หรือไปใส่เอ่อบวกกินยา อะไรเงี้ย มันจะมีอยู่นะ ของกินยา หรือไปใส่แมลงเฉพาะทางได้หมดเลย นะ มันจะมีพวกแบบว่าใส่แล้วกินยาแล้วดื่มยาเนี่ย กันแมลง สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็ตีแรงแล้วอ่ะ ไม่ได้อยากจะ ไม่ได้อยากจะโดน damage เยอะมันเปลืองยา ผมก็ใส่เป็นกันแมลงก็ได้เนี่ย จบแล้ว นะ ใส่อะไรก็ได้เลยตามสะดวกของท่าน ใส่มั่วๆก็ได้ rune นะ ยังไงมันก็ตายนะครับ เรียบร้อย เป็นไงครับ ง่ายๆแค่นี้เอง แค่เพียงคุณใส่ใจเรื่อง เอ่อ เฟืองนะครับ ทำหน้าเฟืองเอาไว้เป็นสายนกสาย trap ก็ได้ อาชีพอื่นก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แค่ใส่ใจเรื่องเฟืองหน่อย ดูว่ามอนที่เราตีมันเป็นสถานะอะไรนะครับ นะ เป็นไงครับง่ายไหม ก็ฟาร์มข้ามเลเวลได้เลยนะ ผมก็ฟาร์มข้ามเป็นสิบเวล พอปลดเฟืองแล้วนะครับ ผมก็จะใช้นั่นแหละ ใช้ในส่วนของเฟืองนั่นแหละ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ เอ่อ ใช้สายยิงอะไร เผื่อได้การ์ดได้อะไรมาขายก็หลักๆก็คือเอาเลเวลนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมว่าจะเป็นประโยชน์นะทุกคนก็ถ้าใครมีอะไรเนี่ยสอบถามมาได้ ผมก็จะพยายามนะครับทำคลิปที่มีประโยชน์ เป็นข้อๆไปให้นะครับ แล้วก็อธิบายเจาะลึกลงไป นะ ก็ยังไงฝาก Subscribe ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเท่านี้ ขอบคุณมากครับ